สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มอีกแล้วนะคะทุกคน อี พี นี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่อยากเลี้ยงน้องแคคตัส อ่าที่ เลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้นั่นเองนะคะก็ตั้งแต่แก้มเลี้ยงน้องแคคตัสมานะคะทุกคนก็คำถามที่ ทุกคนชอบถามก็คือ แคคตัสเนี่ยทำไมจำเป็นจะต้องมีสแลนนะคะ เลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยไม่ได้หรอแบบว่าวางไว้กลางแจ้งไม่ได้หรอเพราะว่าน้องกระบองเพชรนะเขาต้องทนแดดทนฝนนะคะอย่างที่รู้ๆกันนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงน้องแคคตัสก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะทนแดดร้อยฝนร้อยไม่ได้ขนาดนั้นค่ะแต่ว่ามันก็ยังมีสายพันธุ์ที่สามารถเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้อยู่นะคะแก้มก็จะเอามาเสนอแล้วก็เอามาแนะนำทุกคนในคลิปนี้นั่นเองนะคะแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่ทั้งหมดของอ่าแคคตัสในโลกอะไรแบบนี้นะคะทุกคนแต่ว่าณตอนนี้ที่แก้มเลี้ยงอยู่นะคะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะก็เผื่อมือใหม่นะคะอยากเลี้ยงน้องแคคตัสแล้วก็ยังไม่มีเอ่อไม่มีสแลนให้เขายังไม่มีที่ให้เขาหรือว่าที่บ้านเต็มแล้วอยากเลี้ยงอะไรที่มันทนแดดทนฝนบ้างนะคะเดี๋ยวลองมาดู อี พี นี้กันค่ะนี่นะคะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังของแก้มนะคะก็จะเป็นแคคตัสที่แก้มเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวแก้มจะให้ดูเลยว่าตรงที่แก้มเลี้ยงนะคะตรงนี้นะ นี่ ก็คือไม่มีหลังคาไม่มีสแลนนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงเฉพาะไอตัวที่แดดร้อยฝนร้อยได้นะคะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหมุมนี้นะคะทุกคนมองไปแล้วสวยใช่ไหมคะทุกคนนี่ตอนนี้ประมาณกำลังจะสี่โมงเย็นนะคะแสงมาพอดีค่ะสวยมากๆไปไปดูกันเลย ชนิดแรกนะคะทุกคนที่แก้มอยากแนะนำก็คือน้องโลบิเวียนั่นเองนะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือแก้มต่อต่อไว้นะคะทุกคนก็จะมีทั้งต่อเองแล้วก็ ซี เอฟ มานั่นเองนะคะทุกคนจริงๆแล้วโลบิเวียเนี่ยเขาก็จะมีแบบกระถางก็คือหัวเขาเป็นอย่างนี้แหละทุกคนก็คือเป็นไม้รากเนาะแล้วก็ต่อต่อนะคะสำหรับที่ใส่กระถางน่ะมันก็แล้วแต่ชนิดด้วยนะว่าจะ ทนแดดร้อยฝนร้อยหรือเปล่านะคะก็ต้องดูว่าแบบว่าเอ้ยพอโดนแดดแรงๆแล้วเขาจะแบบว่าจะยุบไหมจะแห้งไหมอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเรานำมาต่อต่อแบบนี้นะก็คือแดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะคะทุกคนเนี่ยอันนี้คือที่แก้มเลี้ยงก็คือจะเป็นแดดร้อยฝนร้อยได้เลยก็คือเราไม่จำกัดเลยว่าเอ้ยจะต้องเป็นโลบิเวียชนิดนี้นะอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็ยังมีตัวน้องตุยตุยอยู่บ้างนะเพราะว่าคราวที่แล้วคือแบบแก้มรดตอนกลางคืนค่ะทุกคนเนี่ยนะคะก็จะมีตัวตุยตุยอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เลี้ยงอยู่ในกระถางนะคะ ทุกคนดูนะ นี่ ก็จะมีอันนี้แดดส่องมาแรงเหมือนกันเห็นไหมว่าบางชนิดคือก็ไม่ได้ที่จะแบบว่าต้องแดดร้อยได้นะคะ ทุกคนเนี่ยแบบกระถางก็สวยไปอย่างนึงเห็นไหมว่าดอกเขากำลังออกเลยนะคะ แต่ว่าที่แก้มแนะนำก็คือต่อตอจะได้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ฝนร้อยได้ด้วย พามาชมค่ะทุกคน อีกอย่างหนึ่งคือการต่อตอได้แดดร้อยฝนร้อยแล้วโตเร็วด้วยนะคะ ทุกคนดูนี่ดอกเขากำลังแบบเมื่อคืนนี้ฝนเทลงมาตอนนี้ฟ้าก็ร้องอยู่ไม่รู้คลิปเราจะจบไหมนะ นี่นะคะ ดอกแบบเยอะมากนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยนะทุกคนดูสังเกตดูเนี่ยมีเมล็ดด้วยนะคะ เนี่ยแก้มยังไม่ได้ผสมเองเลยนะ มีน้องผึ้งแถวนี้นะคะ มาผสมให้เราก็ได้เมล็ดด้วยทุกคนดูนะคะ อันนี้คือแดดร้อยฝนร้อยได้เลย สวยมากๆ แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครชอบสายดอกนะคะ ก็ลองเลี้ยงน้องโลบิเวียดู แล้วก็นำมาต่อตอนะคะนี่เดี๋ยวแก้มให้ดูนี่ชัดเจนมาก อันนี้คือไม่มีหลังคาและอะไรเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้คือแก้ม love มากๆ ดอกแบบเยอะมากค่ะทุกคน หืม ตัวนี้กำลังบานพอดีเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเย็นแล้วเนาะ ตอนแรกเขาบานเต็มที่สวยมาก ตรงนี้เขาจะเป็น ชื่อว่าแซนนะคะ เอส เอ เอ็น ที นะคะแซนสี่สิบเก้านั่นเองเนี่ย ดอกเขาสวยมากค่ะทุกคน โอ้โห นี่ต้นข้างๆกันก็จะเป็นอีกดอกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้แก้มก็จะมีความแบบว่าสะสมดอกแบบ สีสวยๆนะคะ ชนิดที่สองที่แก้มอยากแนะนำค่ะทุกคน ตอนนี้หวังว่าฝนจะไม่ตกลงก่อนนะคะ ก็คือน้อง แมมน้ำตะขอนั่นเอง ตอนนี้ดอกกำลังออกเยอะมากๆ นี่เลยนะคะ อ่า แต่เขากำลังยุบเนาะ เพราะว่ามันเย็นแล้วนะคะ นี่เลย น้ำตะขอดำค่ะ ดอกเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยสวยมากๆ อันนี้จะอยู่ในกระถาง ห้าหก นิ้วนะคะ แก๊งนี้ของแก้มก็คือวางไว้แดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งที่แก้มเลี้ยงอยู่เนี่ยหนามตะขอเขาจะมีหนามตะขอดำ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกหนามตะขอขาวเนาะเนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาเรียกน้องอ้วนส้ม เนี่ยก็คือเป็นสีเขียวเวลาโดนแดดก็จะมีอันนี้นิดหน่อยนะคะ ก็หนามตะขอดำเหมือนกันแต่เขาเรียกอ้วนส้มเนาะ แต่ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งเห็นไหมว่าสามชนิดนี้นะคะ สามแบบนี้นะคะ ก็คือแดดร้อยฝนร้อยได้เหมือนกันนะคะ แก้มก็แนะนำเลยนะคะ เลี้ยงง่ายแล้วก็หน่อออกง่าย หน่อออกง่ายด้วยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม หน่อออกง่ายแล้วก็ดอกออกง่ายด้วยนะคะ อันดับที่สองที่แก้มอยากแนะนำก็คือน้องแมมหนามตะขอนั่นเองจ้า สวยๆเลยนะ อันดับสามที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือน้องนี่เลยจ้า ดาวล้อมเดือนทุกคนดูแสงสวยมากๆนี่ค่ะทนแดดทนฝนนะคะทุกคนจะต้องมีนะเวลาออกก็คือมันจะเป็นอิชินอฟแหละนะคะทุกคนดอกใหญ่ๆขาวๆค่ะสวยมากๆเลยดูสีเขาเวลากระทบแสงนะคะ โอ้โหนี่ค่ะยิ่งได้น้ำได้แดดคือน้องยิ่งสวยมากๆนะคะดาวล้อมเดือน นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะทุกคนแค่เอาวางไว้กระถางเฉยๆค่ะ <laughs> รดน้ำด้วยนะตัวนี้คือจะสวยมากๆอ่ะไหนลองเปรียบเทียบกับต้นอื่นๆนะคะเห็นไหมว่า ตัวสีเขาก็คือสวยเลยนะคะอาจจะเป็นไม้บ้านๆนะแต่ว่าถ้าใครชอบอะไรที่มันเป็นสีนะก็คือตัวนี้นะเลี้ยงง่ายๆนะคะแดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะ ชนิดที่สี่ที่แก้มจะ นำเสนอก็คือพวกยูโฟเบียต่างๆนะคะแต่ว่ายูโฟเบียมันก็ไม่ได้แดดร้อยฝนร้อยทุกต้นนะคะทุกคนแล้วแต่ต้นเนาะแต่อันดับแรกเลยที่แก้มดูก็คือน้อง อ่านมพันเต้าค่ะทุกคนดูอันนี้แดดร้อยฝนร้อยสวยมากดู นะคะฝ่ามือแบบใหญ่มากนะปกติต้นตัวเท่านิ้วก้อยนะเราต้องเลี้ยงให้เขาแบบโตขนาดนี้เลยนะคะทุกคนเนาะยูโฟเบียที่อยู่นี่ก็จะมีพวกอ่าน้องนมพันเต้านมพันเต้านี่ยูโฟเบียหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่พวกนี้จะเป็นนี่นี่ นี่นะคะสวยมากๆเลยไม้หนาม นะคะทุกคน อันนี้คือแดดร้อยฝนร้อยได้เลยยิ่งโดนแดดโดนฝนนะคะดูสวยมากนะคะนี่ซื้อมาจากต้นเล็กๆเป็นต้นโตแล้วอ่าอันนี้อีกอันนี้แบบด่างค่ะทุกคน โอ้โห นี่ตอตอด่างนะคะทุกคนพวกตอก็แดดร้อยฝนร้อยได้อยู่เนาะตอบลูด่างทุกคนตอบลูด่างค่ะสวยมากเห็นไหมหลังๆมาเริ่มสะสมอะไรด่างๆนะคะ ต่อไปต้นนี้เลยเห็นไหม นี่ มีสองต้นนะคะนี่ยูโฟเบีย กระดูกมังกรอันนี้เป็นกระดูกมังกรขาวอันนี้จะเป็นออกแนวสีเหลืองๆนะคะจริงๆเขาก็เป็นมังกรขาวเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นสีเหลืองนะคะแก้มว่าเขาแปลกดีก็เลยเก็บไว้นิดนึงนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นยูโฟเบียเหมือนกันทุกคนเห็นไหมลายเขาสวยมากๆตัวนี้เลี้ยงง่ายนะคะเลี้ยงง่ายเลย นี่ สวยอะดูไกลๆดูไกลๆวางรวมๆกันแล้วสวยนะคะทุกคน นี่แดดร้อยฝนร้อยได้นะคะยิ่งสวยเลยใครชอบแนวตระกูลนี้นะชอบปลูกไว้ให้มันเป็นลวดลายเอาไว้แบบทำสวนถาดจัดสวนสวยๆนะคะอันนี้ก็แนะนำเลยนะคะ อ่าให้ดูอีกอันนึงซีริอุสค่ะนี่ซีริอุสเนาะจะอยู่ตรงนี้นะ ซีริอุสเขาเรียกนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะที่แก้มชอบมากๆ อันนี้คือแก้มชอบมากๆ ปกติตัวเองเป็นคนชอบอะไรที่มันเป็นยูโฟเบีย ทุกคนเป็นอะไรที่มันย้วยๆยาวๆ แต่จริงๆถ้าเปรียบเทียบกับแคคตัส ก็คือชอบเกือบทุกสายพันธุ์เพราะว่าเขามีความเป็นเอกลักษณ์แต่ละต้นไม่เหมือนกันนะคะ ดูดูน่ารักดี อันนี้จะเป็นตัวนาคราชนะคะ ก็คือเขาเรียกว่ายูโฟเบียเหมือนกันนะ เป็นตัวนาคราช นาคราชนี่ก็แบ่งไปอีกนะ ตัวเมียตัวผู้ตัวอะไรอย่างนี้ไงทุกคน นี่ แต่ว่าแก้มจะเปรียบเทียบให้ดูแก้มมีนาคราชสองแบบ นี่ค่ะ ที่แก้มบอกว่าแก้มมีนาคราชสองแบบ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเขียวที่เห็นอยู่ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าตัวด่างค่ะ ตัวด่างของเขาก็จะเป็นสีขาวๆสวยมากนะคะ นี่โฟกัสไอ้ต้นนี้นะ เพราะว่าต้นเล็กๆก็คือเป็นกุหลาบหินนะคะ เขาก็มาเกิดด้วยเฉยๆนี่นะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีไอ้ตัวนี้นะ นาคราชนะคะ มีดอกเหมือนกัน ดอกแดงๆส้มๆสวยมาก แนะนำเลยแดดร้อยฝนร้อยนะคะ มีมานานแล้วตัวนี้นะคะ ก็จัดอยู่ในพวกตระกูลยูโฟเบีย อันนี้เหมือนกันนะคะ ใครที่อยากเลี้ยงไว้แบบต้นจัดสวนจัดอะไรก็คือพวกตระกูลตอต่างๆเหมือนกันนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นตอเหมือนกันนี่เห็นไหมแก้มซื้อมาแล้วแก้มก็มาเพาะพันธุ์ขยายจะเอาหน่อเขานะคะ ก็เลยตัดชำแบบนี้นะ อันนี้ซื้อมาทั้งหมดนี่คือสามร้อยบาท นะคะ ตกตอละร้อยบาทเนาะแก้มซื้อมาหนึ่งสองสามสี่ตกตอละร้อยได้สามตอแถมหนึ่งได้สี่ตอเห็นไหมก็มาตัดชำแบบนี้นะคะ เริ่มเกิดแล้วค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะสวยมากๆนะตัวเนี้ย อืมแพงราคาแรงค่ะ ต้นใหญ่ๆใครอยากแบบเลี้ยง เลี้ยงให้โตเนาะก็คือตอก็จะมีตอนี้ใช่ไหมแล้วก็มีพวกตอบูค่ะสวยๆเห็นไหมทุกคน เพราะฉะนั้นใครอยากลองเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยประดับบ้านนะคะ ก็จะเป็นตระกูลพวกนี้เหมือนกันนะคะ สวยเลย นมพันเต้าก็สวยเนาะทุกคนดูดิ และอันดับ ห้าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือแชมน้องหางลิงตระกูลหางต่างๆนั่นเองนะคะ ทุกคนแต่ว่าแก้มเน้นคือหางลิงเลยหางลิงนี่คือชอบแดดมากๆทุกคนดู ยิ่งอยู่แดดยิ่งได้น้ำนะ น้องจะสวยมากๆนะคะ ทุกคน ไม่ใช่เฉพาะหางลิงนะ มีหางกระรอกแดงหางกระรอกเหลืองนะคะ เดี๋ยวแก้มพาไปดูใกล้ๆนี่เลยค่ะ แดดร้อยฝนร้อยที่แท้ทรูเห็นไหมว่าเขาเริ่มแบบยาวนะคะ นี่สวยมากๆ หางลิงเขาก็เหมือนหางลิงจริงๆนะทุกคนดู โห น้องลิงตัวนี้หางยาวมากๆแล้วค่ะทุกคนดู นี่ราคาสมัยก่อนคือกระถางละพันสองนะคะ ราคาแรงเลยนะ กระถางละพันสองค่ะ นี่เขาก็เริ่มมีหน่อแล้วด้วยนะคะ อันนี้เป็นรากนะ ทุกคนสวย ถ้าใครปลูกแล้วมันแบบย้วยๆนะคะ เดี๋ยวแก้มเอาภาพประกอบขึ้นให้ดูสวยมากๆ นี่หางกระรอกก็ใช่ย่อยนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลย อันนี้หางกระรอกเหลือง เห็นไหมแตกหน่อเยอะมากเลย อันนี้หางกระรอกต้มแหละ อืม ส้มๆแดงๆนะคะ ทุกคนดูสวยมากๆนะคะ อันนี้เลี้ยงง่ายแล้วคือดอกสวยด้วยนะ ดอกสวยมากๆเลยนะคะ อีกชนิดหนึ่งก็คือหางสิง เดี๋ยวแก้มมองหาหางสิงก่อน ตรงนี้ไม่มีหางสิง อ่ะ นี่นะคะ ตระกูลหางนะคะ ทุกคนสวยๆ ไปสามารถหาซื้อมาเลี้ยงได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะตัวเนี้ย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนที่แก้มแนะนำไปตอนนี้ฝนฟ้ากำลังมานะคะ ก็คลิปจบพอดีเลยค่ะทุกคนนี่ถ้าใครชอบนะคะ สายพันธุ์ไหนหรืออะไรที่แก้มแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ ลองไปหาซื้อมาเลี้ยงกันได้ เพราะว่ามันแดดร้อยฝนร้อยเพราะว่าแก้มก็เลี้ยงอยู่เนี่ยคือน้องน่ารักมากๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แล้วก็ช่วยติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคนหรือว่าใครมีอะไรอยากให้แก้มทำคลิปอะไรนะคะ แก มาบอกได้เลย <laughs> โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แก้มขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าแก้มพูดอะไรผิดไป หรือทุกทุกคนมีคำแนะนำหรือแบบ พี่ๆที่แบบว่าเฮ้ยน้องแก้มยังมีอีกเยอะเลยนะที่แบบว่าแดดร้อยฝนร้อยนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกแก้มด้วยเพราะว่าแก้มอีกคนนึงนะคะ ที่จะไปตามหามาเลี้ยงนั่นเองนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามคลิปของเราจนจบนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้บ๊ายบาย